ตัวนี้เป็นคลิปที่สองต่อจากวังหันเด้อค่ะ จะพามาเปิดราคา ควายผู้น้อยอยู่ในคอกเพิ่นค่ะ อังเปาค่ะ เป็นควายในคอกยายเผิงที่เพิ่นแบ่งมา ตอนนี้ อังเปานี่ผสมให้ในคอกให้เพิ่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยอยากปล่อยออก อังเปานี่เพิ่นเกิดช่วงตรุษจีนเด้อค่ะ อายุเพิ่นได้สองปีสี่เดือน เป็นลูกของแม่สุกค่ะ แต่ว่าพ่อเพิ่นเป็นพ่อบ้านๆแต่ว่าพ่อเพิ่นโตใหญ่ค่ะ ตอนนั้นยายเพิ่งซื้อมาแม่สุกเพิ่นท้องอังเปาเนี่ยล่ะค่ะ แล้วก็มาคลอดลูกเป็นอังเปา อังเปาอัตลักษณ์ได้เด้อค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่อง ถุงเท้าขาว เล็บเพิ่นจะงามคือแม่สุกนี่ล่ะค่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเชื่องเสื่อง มันมักเชื่อง
เชื่องค่ะหูจะคว่ำเลี้ยงง่าย
ว่าแต่แต่อันบายให้แหงแหงมากเพิ่นแหงมาก
ค่ะควายตัวนี้จะสูงประมาณร้อยสามสิบกว่า
เราสามสิบเจ็ดสามสิบสิบลา
น่าจะได้อยู่ค่ะ ประมาณสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนะคะร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปด
มันก็สองปีเศษ
ค่ะสองปีสี่เดือน ขอเบิ่งหางเพิ่นนะคะจับหมุนๆนะ จับเดินอีกรอบ ชมชมค่ะ
ผม
อ่างเปาแล้วค่ะเนี่ย อ่างเปาเป็นควายที่หางงามค่ะ หางยาวกกหางใหญ่ เปิดราคาเท่าใดนี่ค่ะ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าห้าหมื่นห้าพันเด้อค่ะ ราคานี่ เป็นจังไดนี่ค่ะ ต่อรองได้หลายเติบบ่
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อยู่เด้อค่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งสักวัน
มา
คุยกันถือข้อกันกัน
มาเบิ่งซะก่อนค่ะ
<laughs> บ่ยาก
คุยกันถือข้อกัน
บ่ยาก
ก็บ่ยาก เว้าง่ายค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำแน่ค่ะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่ง
แปดสี่เก้าหก
แปดสี่เก้าหก
อ่าถูกต้อง
พอวัดเด้อค่ะ ขอคุยอยู่บ้านหยังก็ค่ะ
หอกขั้วอยู่อยู่หลังค่าย อยู่บ้านเมืองใหม่หลังหลังค่ายตำรวจชายแดนนี่
อยู่บ้านเมืองใหม่หลังค่ายตำรวจชายแดน แต่ว่าเจ้าของขอคุยอยู่บ้านปะกอ
แม่น แต่ว่าโตคนล่ะอยู่บ้านปะกอมันไกลกันล่ะครับบ้านสองบ้านนี่กับบ้านเมืองใหม่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าขั้วอยู่หน้า
ควายอยู่หน้าเด้อค่ะ ใครสนใจก็มาเบิ่งอยู่ขอควายเพิ่นได้ค่ะ หรือว่าโทรหาเพิ่น
โทรเออโทรหาตะวันได้มาก
แล้วก็ โทรหาจักซะก่อนเด้อค่ะจังมาได้เพราะว่าเพิ่นล้อมไว้อย่างดีเลยเข้าบ่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณพ่อวัดหลายๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ